อะไรจะเป็นที่มาของกำเนิดเสือพญา
บุญนาคไม่ได้การแล้ว ไอ้เท่าเมธาไม่ยอมบอกความจริงกับลูกว่าตัวมันเองน่ะคือเสือพญา
คือ
ตอนนี้มันจะขึ้นไปกราบพระที่เขาจันเซี่ยว มันจะไม่ยอมให้ลูกมันฆ่ามัน
ไม่ได้
ไปเร็ว
อย่า
เอาละครับพี่น้อง
ฆ่าพ่อไม่ได้นะลูก
โอ้เฮ้ ท่านผู้ชมครับณที่แห่งนี้ นั้นหรือก็คือเขาจันเซียว เวลาณสองยามแห่งนี้
เพราะมึงกูถึงมาไอเสือพญาผู้ยิ่งใหญ่ กูตามหามึงไม่เห็น ไม่รู้มึงเป็นหรือตาย กูอยากจะรู้นักหนา อยากเจอหน้ามึงเป็นใคร กูจะตามฆ่าดับชีวิต เพราะกูไม่คิด เกรงกลัวใคร ไอเสือพญา วันนี้แหละคือวันตายของมึง วิงวอนต่อเทวาให้ทั่วชั้นฟ้าสุลาลัย นอกจากเรื่องแต่งงานกูไม่ต้องการสิ่งอื่นใด มาดูสิงหักเขี้ยวเสือใครจะแน่ใครจะเหนือใครจะเหลือใครจะร้ายจะตามฆ่าดับ อนาคต
พระองค์เสือไทย มอบไว้ ด้วยใจ ศรัทธา เสือพญา ขอบูชา พระองค์เสือไทย สละเลือดเนื้อ เพื่อแผ่นดินกว้าง ไกล ภูวนัย ขอพระองค์ทรงพระ เจริญ บุญนาค พี่ลาก่อน
คำสัตย์สาบานสุดท้ายจากเสือพญาถึงพระองค์ท่านเสือไทย มิมีโอกาสได้กลับไปรับใช้อีกแล้ว
นะ เขาเชิญ จันเสียว ม บอกแล้วมันเสียว ที่สุด ไอ้เสือพญา ต้อง หยุด ชีวิตถึงจุด หักเห หัวใจ เคยแกล่งดุจเพชร ตอนนี้ เหมือนเศษสิ่งของ ยอมถอดใจ วางกอง มีค่า แค่ทอง คำเก หยุดลีลา รวดลาย หยุดให้ลูกชาย มาฆ่า หยุดแล้วทุกอย่างผมสร้าง มา หยุดที่ท่า ความเท่ จบแล้วชีวิต ไอ้เสือ จบแล้วไม่เหลือ อะไร จบความตึงดื้อ ด้วยมือลูกชายขอขอ ยอมให้ จบเฮ
เมื่อพ่อไม่ห้ามจึงตามมาหา ใจปรารถนา แน่นเหนียวโถ พระจันทร์ยังเศร้า แหวกเว้าเป็นเสียวเหมือนใจ ที่เหี่ยว หันเห มองเห็นเงาคน อยู่บนยอดเขา โดดเด่นเป็นเป้า กลางป่า หรือเป็นเงาของเหยื่อ ไอเสือพญา ไม่มัวกังขา ไขว้เขว กูจะตามฆ่า ดับอนาคต ทุกคนควรจดใจจำบันทึกสำเนา กล่าวเป็นนาม ในเรื่องร้องรำเปรียบเปร ไอเสือพญา ต้องเป็นตำนาน ไว้ ประดับ วงการ ลิเก ตายซะ ไอเสือพญา
หมดเวลาทำการแสดง
เลิก ขอเสียงกรี๊ดกับศิลปินบ้านบารมี
เลิก เลิกแล้วจ้า
แฟนจ๋าขอลาไปก่อนจะขออวยพรให้นอนฝันดีแฟนจ๋าขอลาไปก่อนจะขออวยพรให้นอนฝันดีคิดถึงก็รีบโทรหาแฟนจ๋าแฟนจ๋าก่อนลาคืนนี้
ลาลาลา
ญาติมิตรทุกคิดทั่วไทยเวลาหมดไปอย่าหมดไปรักนี้
ลาลาลา
ช่วยส่งเสริมและช่วยสร้างสรรค์
ช่วยส่งเสริมและช่วยสร้าง
โปรดคิดถึงกันบ้านบารมีแฟนจ๋าขอลาไปก่อน
ขออวยพรให้นอนฝันดีแฟนจ๋าขอลาไปก่อนจะขออวยพรให้นอนฝันดี
ขอได้รับขอบคุณนะครับจากแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามมาจากช่องสถานที่ช่องนี้เวลาหมดหมดเวลาทีมงานบ้านบารมีต้องลาแล้วจ้า ลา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 รุ่งฟ้าขอลา
ลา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 
กฤษดาขอลา
ค่ำคืนนี้นะครับถ้ายังมีความดีอยู่บ้างขอยกให้กับทางคณะเจ้าภาพผู้จัดงานค่ำคืนนี้ผิดพลาดกันในทีมงานบ้านบารมีรับไว้แต่เพียงผู้เดียวครับสำหรับค่ำคืนนี้ทีมงานบ้านบารมีเสนอคำว่าโชคดีราตรีสวัสดิ์
สวัสดีครับ
และขอบคุณครับ Happy Birthday อ่ะขออนุญาตสักครู่ครับ Happy Birthday ให้กับน้องเวียอัศวิน
อ่า birthday น้องเบียร์หน่อยครับ
มาเลยครับ อ่ะน้องรู้รับเค้กหน่อยครับผม อันนี้ของด้อมน้องรู้ครับ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อายายายา
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ลุงดาเชิญครับอวยพรกับน้องเวียแล้วกันครับ
อวยพรให้กับ
ก็ขออวยพรให้กับหลานเวียนะครับนะฮะก็เป็นต้นกล้าต้นใหม่สำหรับบ้านของเราบ้านบารมีต่อไปเราจะเติบโตไปด้วยกันและเป็นกำลังสำคัญของบ้านบารมีต่อๆไปนะลูกมีความสุขมากๆนะ
Happy birthday
to you
สุขสันต์วันเกิดครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ชะ แน่เฮ้ย ขอให้น้องเวียมีความสุขนะครับ ชะ อือ
สวัสดีครับ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวก็เจอกันนะจ๊ะ เจอม้ามวยกันเดี๋ยววันคอนเสิร์ตไปไปเรื่องไม่ไปบ้าน ไม่ได้ไปไม่ไปหรอก เอาไลน์ไปที่อะไร